กระดูกในร่างกายสามารถแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆได้คือ กระดูกแกน หรือเรียกว่า axial skeleton ซึ่งมีจำนวน 80 ชิ้น กระดูกที่ประกอบเป็นแขนและขา หรือเรียกว่า appendicular skeleton ซึ่งมีจำนวน 126 ชิ้น ในคลิปนี้เราจะมาดูรายละเอียดของกระดูกแกนกัน กระดูกแกนเป็นกระดูกที่ประกอบเป็นลำตัว และศีรษะตามแกนยาวของร่างกาย ประกอบด้วย กระดูกที่มีลักษณะและจำนวน ดังต่อไปนี้คือ กระดูกกะโหลกศีรษะ มีลักษณะกลม คล้ายลูกมะพร้าว มีหน้าที่ป้องกันสมอง กระดูกกะโหลกศีรษะในเด็กแรกเกิด จะยังไม่เจริญเต็มที่ โดยมีบางส่วนยังคงเป็นเมมเบรนอยู่ ซึ่งเรียกว่ากระหม่อม หรือฟอนทาเนล กระหม่อม มีส่วนหน้าและส่วนหลัง ส่วนหน้าจะปิดสนิทเมื่อเด็กมีอายุประมาณ 18 เดือน และส่วนหลังจะปิดสนิทเมื่อเด็กมีอายุประมาณ